ก็สำบายดี สบายดีสำบายดี เทสโลเทสโลเทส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 โลเทสก็สบายดีมื้อนี้ก็สิลงมาเล่นเกม Free Fire อ่าทุกคนมื้อนี้ก็ลงมาหอดูดาวสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็สิแตกไวหรือว่าชนะอิหยังก็บ่รู้ไปชมกันเลย เป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข้อยแหน่เพื่อให้ข้อยมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดไลค์กดแชร์เด้ออืมย้ำๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลักษณะสิมีคนยิงกันแหละอยู่พู้นข้อยก็ได้แต่เลือดบ่มีฮอดเกราะจักข้อยสิรอดจักบ่โอ้เบิ่งติหั้นไอ้วอก็น้อยเดียวเกราะก็บ่เห็นมันยิงมามันเนี่ยตึมข้อยสิบ่แตกตายเห็นบ่นี่มาในสุดนี่สุดนี่ข้อยก็สุดที่ว่าแขนสั้นส่งขาสั้นแล่นคือสิถนัดเฮ้ยคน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 ลักษณะมีคนอ่ามึงยิงกันก่อนโลดกูหาวิธีหลบก่อนอ่ามึงยิงกันก่อนเดี๋ยวสิไปซุ่มยิงเอาก็ได้ไปซ้ำซ้ำไก่เหงาหั้นนะเออซ้ำแบบว่ามึงสิตายแล้วกูก็ไปซ้ำกูก็โอกาสสิชนะหั้นนะหั้นเด้หั้นเด้หั้นเด้มึงให้กูซ้ำบ่เขากลางหลังมึงนี่ก็บ่จะมึงมึงสิแล่นไปไสมึงสิแล่นไปไสมึงสิแล่นไปไสมาให้กูยิงดีๆอื้อหือสวยสวยอืมกะตาละสังหารกูเก็บก่อน เอส วี ดี ก็เอาแม่นหยังก็เอาจุกเก็บเสียงอืมมันสิลิ้นฟ้ามัดบ่ดีบ่ลิ้นดอก เอส วี ดี นี่แหละก่อนไปเราไปหายิงกันต่อเกาะสามเราก็มีล่ะเราก็บ่พร้อมสิปะทะอยู่อืมคันถ้าปะทะบ่ถึงจังหวะก็แตกคือกันแหละอืมคันปืนมันแรงกว่าเข้าจังหวะบ่ถูกหั้นเด้มึงยิงกูบ่มึงยิงกูบ่เดี๋ยวสิรู้กันเดี๋ยวสิรู้กันใสอันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยหรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้เราเฮ็ดคลิปเป็นจั่งใดอืมหั้นเด้มึงมามึงมามึงมาบ่มึงมาแม่อืมมึงมาแม่ใส่ฮู้กับยาเอ้ยนี่มึงมาแม่สิให้ฮู้สิให้ฮู้มีหยังกูเก็บหมดเกาะสี่เอาอืมหรือว่าสิหาดินอันนั้นบ่ เอ็ม พี สี่สิบ บ่เนาะเป็นปืนที่ว่าทันยิงรั่วรั่วรั่วขี้แตกขี้แตนพู้นแหละอืมรั่วแท้รั่วว่าเดี๋ยวฮู้กันอืมจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยย้ำอีกอืมมีเหลือเนี่ยเก็บไปบักละไปหายิงคนกันต่อยิงบ่ไหวเราก็ลบกันเนาะไปมื้อนี้แหละจะฮู้ว่าไผเป็นไผอืมใส่มีบ่คนเห็ดมีเห็ดกินเห็ดเติมพลังเห็ดก่อนเดี๋ยวย้านแต่เมาเห็ดซั้นดอกอืมเมาเห็ดนั่นตายเดะ แต่เห็ดนี่กินแล้วมีพลังนะเห็ดตัวนี้ ลักษณะสิมีเสียงคนหั่นเด้เอาระเบิดกูไปกินก่อนหืมลักษณะเน็ตมันสิค้างตึมอ้าวบ่เป็นหยังหืมกูว่ามันสิตายจนระเบิดกูแล้วมึงออกมาให้กูยิงดีๆมึงสิแล่นไปไสอืมให้ฮู้กันแล่นมาไสแล่นไปไสเฮ้ยลักษณะมันจั่งซี้หาวิธีหลบก่อนจัดเครื่องจัดของก่อนบ่ทันพาไปปะทะอืมจัดเครื่องว่าเป็นจั่งใดมึงเฮาสิเลาะต่อหึโซนนี่ก็มาบีบกูตอนนี้โอ้ยเนาะหลบหลบหลบก่อนเดี๋ยวตายฟรีหาวิธีหลบหลีกก่อนอืมหันจะมึงตีหันโอ้ยเกือบกูตายคันบ่มาหลบอยู่นี่กูตายแล้วเด้หืมหันอย่ามึงตีนี่นี่เป็นเขาอัปเดตมาใหม่ก็เลยมีหมอกหมอกสีเขียวอีกมันกัดฮอดเกาะเฮาพู้นใดฮะนี่นี่สารพิษแรงเลยตัวนี้นี่โอ้สิไปไสก็บ่ดีเว้ยต้องหาวิธีเอาตัวรอดตลอดเด้ <coughs> จั่งสิได้ที่หนึ่งมาลักษณะสิมีอยู่บ่คนโซนนี่ก็มาอีกแล้วหั่นมึงยิงกันอยู่ลุมยิงกันอยู่ลุมเดี๋ยวกูเข้าหัวไปตีเม็ดหนึ่งซุ่มยิงนั่นนี่ก็ได้โอกาสได้ยิงบาทหนึ่งสองบาทก็แตกโลดเตมึงมีหยังมีหยังบ่เครื่องของมึงเอ้าล็อกโซนนี่ก็มาแตกตอนนี้เว้ยหืมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราแหน่เด้ออย่าเอ้ยอย่าเอ้ยสตูดิโออ่าจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราแหน่กดหน่อยหนึ่งก็ยังดีเราจะเอาหัวโปรตีนมันกดก็ได้ก็ผู้ใจคือกันอืมมีหยังมีหยังให้เก็บหมดแล้วไปต่อบักหลาเกาะเราก็สิแตกแล้วสิไปหาอัปเกาะมีบ่บ่อนอัปเกาะนี่เนาะมีบ่บ่อนอัปเกาะแถวนี้นี่บ่มีซ้ำโอ้เอ้ามีคนยิงกูมีคนยิงยิงกูบ่ เอ็ม สี่ สี่ ศูนย์อ่าอ่า เอ็ม สี่ สี่ ศูนย์โอ้มาเปลี่ยนเปลี่ยน เอ็ม สิบสี่ อืมยิงเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวแตกไปอีกอืมคนที่หาละมื้อนี้เราสิเอาจักคิววะเอาจักห้าหกคิวก็แหละเราบ่เก่งเด้คันเราเก่งจะเอาจักสิบคิวซาวคิวพู้นแหละ ไปไปไปไอ้วอก็แล่นมาตกทางหน้า หาเก็บเครื่องอยู่ไอ้วอก่อนติว่าซั่น มีหยังน้ออยู่ไอ้วอนี่เนาะ ไอ้วอก็เป็นใจเออเกาะสามเปลี่ยนเกาะสามอ่าลูกปืน เอ อาร์ เอาหมด มีหยังก็เอาไว้ก่อนล่ะตอนนี้ เก็บเก็บไว้ก่อน มีบ่บ่อนอัพเกาะนำบัดนี้เนาะ มีบ่น้อ จัดกระเป๋าเครื่องก่อนหน่อยหนึ่ง หืม มีของอัพเกาะ อืมอัพก่อนจักหน่อยหนึ่งแน่ เกาะเหลืองๆแหละมื้อนี้ ก็สิรับแรงต้านทานได้อีกหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งก็หลายเติบพู้นแหละ มีบ่อัพเกาะอยู่นี่ ลักษณะคือสิบ่มี จัดเครื่องจัดของก่อนไป โล เอ็ม พี อยู่ไสเราเก็บก่อนตอนนี้ไว้ปะทะ โอ้ถังน้ำมันอย่ามายิงถังน้ำมันกูเด้อกูตายเด้อนะ ไปต่อ บ่มีคนอยู่นี่ อยู่เอาประแสงอีสัง อืมโซนไอ้นั่นก็มาบีบอีกแล้วโอ้ย อยู่ไสก็บ่ดีต้องได้แล่นตลอดต้องได้ไปตลอด ว่าสิซุ่มยิงก็มีแนวบังคับ จากนั้นเราต้องเอาหาวิธีเอาตัวรอดเฮ้ยโซนบ่แม่นเบื้องเราติแตกมันหมดซะ อืมเพราะกูสิได้เลาะหายิงคน จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราแหน่เด้อ ว่าเราเฮ็ดใหม่ตั้งใจเฮ็ดอีหลีแล้วซ้ำสิได้คลิปหนึ่งโอ้ยก็เป็น สองสาม มื้อพู้นใด ก็มีความตั้งใจว่าสิเฮ็ดสร้างสรรค์ หั้นแหละเนาะ เป็นจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราแหน่เด้อ เอ้าไอวอเออบ่แม่น แอร์ดรอปอืมลืมไปเกาะเกาะเก็บเสียงมีหยังเก็บเอาไปหมด อืม วงก็บีบเข้ามาแล้วได้นี่ อยู่ในแมปเรานี่ก็ยังเหลือเก้าคนหึลักษณะมีคนทางหน้า แวบแวบ แวบแวบ มีคนมีคนก็ว่าแล้วมีคนอีหลี มึงเอาไปกินเอาไปกินสองนัดสามนัดบ่ถูกลักษณะสิมีคนมียิงสวน อืมวงก็บีบเข้ามาแล้วบีบเข้ามาแล้วบีบเข้าแล้ว บีบเข้าแล้ว ลักษณะสิมีคนยิงกันหลาย เอ้ามันยิงเก็บเสียงนี่มันยิงกันอยู่ไส แล้วเราสิแล่นไสหรือแล่นหนีวะ มีรถอีก โอ้ยิงกันหลายเว้ยขอหวมแนมแหน่จักดอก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  หวมนำแหน่ หืมยังเหลือหกคนแหละโอ้มันก็ตายไวอีหลีเว้ย หืม อยู่ไสล่ะ อยู่ไสล่ะ มึงแล่นแล่นเอาอีกจักดอกเอาอีกจักดอกจักมัด จักมัด อื ม ปืนนี่ก็เป็นเวลาแล่นมันก็ยิงสิบ่ถูกสิบ่แรงหั้นนะ ก็ประมาณสิหกบวกหกบวกแปด แล้วประมาณสกานี่ก็คือประมาณสิสิบปลายพู้นแหละ ใส่ใส่ใส่ยืนยืนซื่อๆยืนซื่อๆสิบแปด สิบเก้ายืนซื่อๆยืนซื่อๆยืนซื่อๆบ่แตก โอ้หาวิธีหลบก่อนแล้วตอนนี้นี่หลบก่อนหลบก่อนลักษณะแล่นขึ้นเทิงเรือนวงก็บีบเข้ามาแล้วเด้ตอนนี้โฮ้ยแล่นเข้าวงก่อนดีกว่าปามันยิงกันไปถ่าอยู่วงพุ่นว่าซ้ำยังเหลือสี่คนล่ะยังเหลือสี่คนจะได้น้อบัดนี้เราสิมีโอกาสชนะมันอยู่บ่เราก็มีแต่ระเบิดกับโอ้วงก็บีบเข้ามาแฮงล่ะโว้ยแล่นดีกว่าแล่นเข้าวงแล่นเข้าวงเดี๋ยวตายซื่อๆตายซื่อๆมามาแล่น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 บักละเดี๋ยวเขาสิลอยเฮายังเหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วยังเหลือสองคนแล้วบัดนี้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วลักษณะที่อยู่ไสเด้อืมวงก็อยู่ทางเบื้องเฮาและเฮาต้องการสิมันอยู่ไสเฮ้ยอยู่เทิงภูอยู่เทิงภูโอ้ยหลบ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 โอ้ยเจ็บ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 เช็ดเช็ดโอ้ปั๊มเลือดก่อนมีลูกซองบ่จ๊ะมีลูกซองกูตายโลดเฮ้ยระเบิดระเบิดบ่ถือกูดอกบ่ถือกูดอกมึงยิงอยู่เทิงบ่มึงอยู่เทิงมึงได้เปรียบอืมเห็นละตีจะจะ เอ็ม พี สี่สิบ สาดแตกสงสัยเลือดบ่มีอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเด้ออย่าลืมกดไลค์กดไลค์อ่ะก็ขอขอบใจหลายๆอ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อ